ต้มไก่กินข้าวเที่ยงนำกันครับ น้ำกำลังเดือดฟร่องเลย รอแป๊บ ใส่ผักเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็ได้กิน เพลา ใบแควเลื่อยผักซี่ต้นหอมซอยไว้เรียบร้อยครับ น้ำกำลังเดือด โอ้ อ่าใส่ลงไปครับบัดทีนี้ สิได้แซ่บๆโอ้ยเบิ่งสีสันเป็นตาแซ่บ เฮ็ดกินเองครับซุมื้อนี้ <laughs> ครับใส่ผักเสร็จเรียบร้อยโคเลโคเล คนลงไป เดือดพลาดๆเลยครับโอ้ยบัดตานี ซีมครับ โอ้ยแซ่บสุดยอด ของความอร่อย อ่าตักใส่จานมาบัดทีนี้ โอ้ บ่แม่นต้ม เนื้อไก่เลยครับต้มซี่โครงไก่ เอาให้มันเข้ากับยุคเศรษฐกิจของของแพงเรากินแค่ซี่โครงไก่อร่อยอร่อย น้ำซุปกระดูก นี่ เสียดายแต่บ่ได้ไปซื้อเครื่องในมาไว้นำ ถ้าซื้อเครื่องในมาไว้นำเนี่ยโอ้ย ต้มใส่เครื่องในสุดยอดเลยครับ โอเค แค่คนคนเดียวกินอะไรมากมาย เรียบร้อยครับต้มไก่